สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหมคะ เวลาเราจะเดินทางแล้วเราจะเอากระเป๋าเนี่ย วางซ้อนนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราอยากย้ายสะดวกเราก็อยากจะเกี่ยวตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยมันเกี่ยวไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันกว้างไม่พอนะคะ หรือไม่ก็ ถ้าเป็นบางรุ่นที่เกี่ยวได้ก็แต่เราก็กลัวว่ากระเป๋าจะเสียหายใช่ไหมคะ วันนี้ยายแมวมีวิธีค่ะ มีวิธี พอดีไปเจอ นี่เลยค่ะ เป็นเข็มขัดผ้าของตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการต่อสายกระเป๋า Speedy 35 อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเราก็สามารถเอามาคล้อง กับกระเป๋าเดินทางเราได้เพื่อไม่ให้หูกระเป๋านี้เสียหายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็เป็นลักษณะเป็นสายยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นจริงๆแล้วมันเป็นเข็มขัดนะคะ วันนี้เราจะมาดัดแปลงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นผ้าแบบนี้มันก็ จะสบายแล้วก็กระเป๋าเราไม่เสียหายด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนาะไม่ต้อง ทำอะไรให้ยากนะคะ นี่นะคะ มันก็เป็นสายอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็พันๆง่ายๆเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้อง นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ เรามีสายแล้วนะ เราก็สามารถมาคล้องกระเป๋าของเราได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่แค่นี้เราก็มีที่จับ แล้วก็กระเป๋าก็มีที่คล้องแล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะทำให้น้องมีความสวยมากกว่านี้ก็ ทำได้นะคะ อาจจะจับน้องมาผูกโบนะคะ ให้น้องมีความน่ารักมากขึ้น เราก็ปรับให้สั้นให้ยาวได้นะคะ นี่นะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ หรือไม่เราก็ปรับตรงนี้ให้ นี่นะคะ เห็นไหม สามารถเป็น crossbody ก็ได้หน่อยด้วยนะคะนี่ เก๋ๆง่ายๆนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ เป็น crossbody ก็ได้เนาะ ก็จะได้กระเป๋าใหม่ไปอีกใบหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะให้ดูตอนปรับกล้อง ปรับขาเลย นี่ จะให้ดูว่า นี่เห็นไหมคะ สะพายเป็น crossbody ได้เลยนะคะ น่ารักไปอีกแบบ แล้วก็สายตรงนี้ค่ะ มันก็สบายด้วยนะคะเพื่อนๆ มันไม่ทำให้เราเจ็บไหล่นะคะ เพราะมันเป็นผ้านะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ บางทีเราก็ประยุกต์เอานะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อหาให้แพงนะคะ นี่นะคะ แล้วสมมุติว่าใครอยากจะคล้องสายเดียวก็ได้นะคะ แบบนี้ แต่แบบนี้แปลว่ามันดีกว่านะคะ นี่คล้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่น่ารัก เห็นไหมคะ เราก็ได้สายกระเป๋าแบบ ไม่ต้องซื้อหาอะไรมากมายนะคะ ก็แค่อะแดปของใช้ที่เรามีอยู่ นี่จากน้องไม่มีสาย พวกเราก็ทำให้มีสายนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆชอบไอเดียนี้ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากติดตามช่องด้วยนะคะ นี่แล้วก็กับกระเป๋าเดินทางเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ เราก็คล้องขมวดขมวดอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ หรือเราจะเอาไว้พอดีเป๊ะ เราก็ขยับปลดตรงนี้ลงมาให้ยาวนะคะ ไว้โบให้ยาวหน่อย เห็นไหมคะ ได้แล้ว น้อยเราก็มีที่จับ แล้วกระเป๋าเราก็ไม่ร่วงนะคะ แล้วเวลาเราเดินทางอยู่สนามบินเนี่ย บางทีเราก็อยากให้ hands free ใช่ไหมคะ เราก็สะพายแบบนี้ หรือว่านี่อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้องก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราคล้องไว้เนี่ย เห็นไหมคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เผื่อใครมีอุปกรณ์ของใช้เป็นเข็มโครงเข็มขัดผ้าเหมือนยายแมวก็เอามาทำได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไอเดียไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ